สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆคนนะคะพี่น้องคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิ วี ไอ พี นะคะเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่ ยี่สิบ ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ ยี่สิบ นะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้าหนึ่งและศูนย์นะคะเด่นรอบบ่ายหกและห้านะคะ รอบเช้านะคะบนมาแปด หก แปดล่างเจ็ด ห้านะคะพี่น้องมาเข้าหกกับห้าของรอบ บ่ายนะคะเอาอีกแล้วนะคะนิเคอิมักสลับนะคะพี่น้องคะถ้าวิ่งรูดสี่ตัวก็น่าจะได้กันอยู่นะคะ ห้า เจ็ดมาของด้านล่างนะคะหก แปดก็มาของด้านล่างหมดเลยนะคะพี่น้อง รอบเช้านะคะ ใจให้ รอบบ่ายจะให้หกและห้านะคะบนมาศูนย์ หนึ่ง เจ็ดล่างสี่ ศูนย์นะคะพี่น้องสลับกับรอบบ่ายนะคะ หนึ่ง เจ็ดของรอบเช้านะคะพี่น้องรอบบ่าย สี่ ศูนย์ก็ของรอบเช้านะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องถ้าวิ่งรูดสี่ตัวก็น่าจะได้กันอยู่นะคะมาต่อวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่น้องเด่นรอบเช้าอยู่ที่สามและสองนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ถ้าหลุดบ่อยก็ให้พักก่อนนะคะ สามค่ะสามหก สามหนึ่ง สามแปด สามศูนย์ สามเจ็ด สามห้านะคะสองค่ะสองสาม สองหก สองหนึ่ง สองแปด สองศูนย์ สองเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ ต่อรอบบ่ายนะคะรอบบ่ายเด่นอยู่ที่ หนึ่งและศูนย์นะคะพี่น้อง หนึ่งนะคะหนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งนะคะ ศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะวันนี้หนึ่งหลายตัวนะคะพี่น้อง ศูนย์นะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์หกนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคู่ตัวเด่นสาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะคะพี่น้องคะ สามนะคะสามหนึ่งค่ะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามศูนย์นะคะพี่น้องสองก็สองสาม สองหนึ่ง สองศูนย์นะคะนี่คือคู่ตัวเด่นสี่ตัวนะคะหนึ่งก็หนึ่งสาม หนึ่งสองนะคะ ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สองนะคะพี่น้องสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะคือเลข หนึ่งและเลขหกนะคะพี่น้องคะเลขเบิ้ลประจำวันนะคะคือเลข หนึ่งหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้อง ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะพี่น้องใจก็ขออนุญาตฝากไว้เช่นเคยนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะพี่น้องคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันมันลำลำรวยๆค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ